สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ร้านไทยนะคะ ร้านไทยอยู่ด้านหลัง เรามาอยู่แถวเถาหยวน ไหอูอ่า ไม่รู้พูดถูกพูดผิดเนาะ บรรยากาศดีมาก พี่มากี่ปีแล้วพี่ สัมภาษณ์หน่อย
สิบปีแล้ว
สิบปีแล้วเหรอ พูดภาษาจีนเก่งหรือยัง
ยังไม่เก่งเลย
เหรอ พี่มางานอะไรพี่มางานอะไร
ก็ได้เป็นการ ลงหลอม
เหรอ อ้าวไม่ร้อนเหรอพี่ ร้อนไหม
ร้อนไม่มีใครอยู่ได้โรงงาน
ร้อน ใช่ไหม แต่พี่อยู่ได้เนาะ
อยู่ได้
เดือนหนึ่งได้เยอะไหม
อายุมากก็อยู่ได้วัยรุ่นมันอยู่ไม่ได้มันหนีหมด
อืม พออยู่ไหมพี่ ประเทศไต้หวันนี่ดีไหม
ก็โอเคครับ
โอเคเนาะ
โอเค
โอ้ อันนี้คือร้านไทย โอ้ มีหวดขายด้วยนะคะ ทุกคน มีหวด มี มีไข่ อันนี้น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นไข่เป็ด ไข่เป็ดใช่ไหม
ไข่เป็ดครับพี่
ไข่เป็ด อันนี้เป็นส้ม นี่ค่ะ มีหวดด้วยนะคะ มีหวดค่ะ มีหวด มีแต่ของไทย เออ สวัสดีค่ะ อันนี้มะเขือค่ะ มะเขือ อ่า เราพามาดูนะคะ ขนมค่ะ ตะวันค่ะ ตะวัน โกแก่ค่ะ โกแก่ โอ้ มีทุกอย่างนะคะ โอ้ มีสังขยาด้วย เป็นตาแซ่บแท้นี่ เป็นตาแซ่บแนวมากได้นี่ ป้าโถ นี่แม่ นี่แม่ อันนี้บักกล้วย บักกล้วย บักกล้วย แล้วก็บักอื้อ อันนี้อย่างนี้หม้อแกงได้นี่ อุ้ย อันนี้หม้อแกงนี่ แนวแซ่บได้นี่ โอ้ย มีแต่แนวหมัก มีแต่แนวหมัก ป้าด นี่มีกุนเชียง โอ้ย บ่แม่นกุนเชียงอีหยังล่ะ โอปลาทู ไส้กรอก หมูยอ มีหมดเลย มีหมูสไลด์ ข้าวเกรียบกุ้งก็มีค่ะ ข้าวเกรียบกุ้ง โอ้ นี่เด้ นี่เด้ เบนโตะ ของไทยทุกอย่าง มีทุกอย่างเลย
เป็นตัวอย่างเลย
นี่ค่ะ วาสลีนค่ะ วาสลีน เออ อันนี้ก็สบู่ N S S อะไร S S S C S C ก็มี S C มาม่าค่ะ มาม่าทุกคนมีทุกรส มาม่าค่ะ มาม่า มีมาม่ารสหมูไหมนี่ เขาไม่ให้เอารสหมูเข้ามันมีไหมโอ้ยมีมาม่าอันนี้ด้วย ต้มยำกุ้งค่ะ ต้มยำกุ้ง โอ้ สุดยอดเลย เราจะพาเยี่ยมชมของไทยค่ะ นี่ค่ะ ยาสีฟันก็มี แป้งก็มีค่ะ แป้ง เราเอ่อ ผู้ใดส่งผัวมาไต้หวันก็บ่ต้องหาของมาหลาย เพราะว่าอยู่ไต้หวันมีทุกอย่าง เห็นไหมเนี่ย เนี่ยแฟบเฟิบมีเบิด นี่ปลากระป๋องก็มีปลากระป๋อง รสดีค่ะ รสดี นี่รสดีก็มี เนี่ย กะทิชาวเกาะ โอ้ มีทุกอย่างเด้อนี่เด้อ พูดน่ะ แป้งนัวก็มี มีทุกอย่างค่ะ มีทุกอย่าง พี่พี่แนวแซ่บอ่ะ แนวแซ่บ แนวแซ่บ เพียเหล้าขาวเพียเห็นบ่ โอ้ รีเจนซี่ก็มี อันนี้อีหยังนี่ อันนี้อีหยัง อันนี้อะไรน่ะ อันนี้น่ะ อันเล่าข่าวไต้หวันว่าสั้นถามเพิ่นแล้ว อันนี้ก็มีสองแปดห้า มาม่า เออ มีที่แปรงปลั๊กไหม มีไหมคะ เออ นี่ใช่ อันพากันเอาอันนั้น <laughs> ที่หนีบผมมาแล้วใช้ไม่ได้ น่ากินเนาะ ขนมนมเนย อุ๊ย อันนี้อีหยังนี่ อีหยังเนี่ย ถ้วยบนนี่ โอ้ ถ้วย สุดกันฝนก็มีค่ะ สบกสบู่ พวนพวนมีหอดแนวอันย้อมสีผม ใช่ใช่โอ้ย มีที่โกกสีผมด้วย ซื้อไปจากอันบ่เหรอ โอ้ นี่นี่นี่ มีทุกอย่างวุ้นเส้นก็มี ไม้แขวนเสื้อก็มี มีเบิร์ดผู้ใดสิส่งผัวมาไต้หวันบ่ต้องเอาของมาหลายเด้อผู้น่ะมีทุกอย่าง อ่า สบอกสบู่มีเบิร์ด เดี๋ยวเราจะไปหาของกินในตู้เย็นก่อนค่ะทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะ นี่สุดยอดเลย